สวัสดีครับผมวันนี้จะพามาเบิ่งบ่อกุ้งก้ามแดงเนาะครับเนาะสำหรับมือใหม่นะครับ เป็นบ่อดินครับ ผมเพิ่งปล่อยลงไปในบ่อนี้เนื้อที่ประมาณสองงานเนาะครับ ผมปล่อยกุ้งไปประมาณพันโตวครับ ถึงเพาะเองครับ ผมบ่ได้ซื้อลูกกุ้งมาจากคนอื่นนะครับซื้อแต่พ่อแม่พันธุ์มาเพาะลูกเองครับ ผมประหยัดต้นทุนครับ แต่ก็จะใช้เวลาแหน่หน่อยหนึงบ่อนี้น้ำบ่ลึกนะครับเพิ่งปล่อยไป น้ำลึกประมาณห้าสิบเซนครับบ่ฮู้ว่าสิเป็นจั่งใดนะครับมือใหม่ครับผม ตัวนี้สแลมเนาะครับเนาะซื้อมา เมตรหนากว้างเมตรหนึ่งครับยาวสี่สิบเมตรครับผม เพื่อเป็นที่หลบแดดสำหรับกุ้งครับผม เพื่อน้ำมันร้อนครับ ผมจะพายางเบิ่งอ้อมบ่อนะครับ ข้างๆบ่อก็สิปลูกบักพริกผักสวนครัวไว้ได้เนาะครับ น้ำสิบ่เลิกนะครับเนาะบักพริกได้ลงไปแล้วครับข้างบ่อประมาณหกสิบต้นนะครับเนื้อที่สองงาน ผมปล่อยไปประมาณพันโตนะครับจักสิเป็นจั่งใดล่ะครับ เอากระเบื้องมาอ้อมไว้เบิดกระเบื้องไปประมาณหกสิบแผ่นได้ครับซื้อมากระเบื้องเมื่อสองแผ่นละห้าบาทครับ ใส่ทุนมาหลาย ค่อยๆเป็นค่อยๆไปครับ มีแต่คุ้มบักพริกครับผมห่างยางฝั่งข้างนี้ผมก็สิลองครับ เอาแหนแดงมาปล่อยน้ำก็เอาแนวกันไว้ครับไว้มันทั่วบอนะครับ เอาเลี้ยงแหนแดงไปเกลือปลาครับผม ฝั่งข้างบนก็สิเป็นบ่อปลา แต่ว่าท่านได้ปล่อยปลานะครับ ครับแหนแดงครับผมเพิ่งปล่อยไปเหมือนนี้ครับวังแดงบ่อกุ้งก้ามแดงหรือกุ้งล็อบสเตอร์นะครับ ข้างบนสิเป็นบ่อปลานะครับปลาดุกปลานิ่นปล่อยร่วมกันเลยครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ มือใหม่ครับผมสำหรับคนเลี้ยงกุ้งก้ามแดง
ฮะมีตัวหน่อยหน่อย